คนนะครับไปสันบล็อกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ยะลาแล้วครับ ทุกคนตอนนี้อยู่ยะลาแล้วครับ ผมจะมาวันนี้ผมจะมาซื้อของฝากให้น้องนะครับ จะเซอร์ไพรส์น้องนะครับ ตรงนี้ร้านปิดนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปอีกสาขาหนึ่งอ่ะเปิดเหรอ เนี่ย โอเค ถึงแล้วครับทุกคน
For way too long now.
นี่ Nunuh นะครับทุกคน เนี่ย สิ่งที่น้องอยาก
If I could lay down beside you,
ได้มากนะทุกคน ไม่รู้ว่าซื้อถูกใจน้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
I would, I would.
ครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกันนะครับ
When nothing really matters.
ฝากร้าน Nunuh โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้อกันนะครับ โอเค let's go bye
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
เซปะ
Even if you're gone, I won't forget you. All I
แบบนี้ก็สวยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าถูกใจน้องหรือเปล่าไม่รู้ โอเคนะครับ ตกลงเราเลือกอันนี้นะครับทุกคน นะครับทุกคนได้แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์กันนะ
ain't change.
ไปดูนะครับว่ากิริยาของน้องจะเป็นอย่างไรก็ ครั้ง แรกนะครับที่
Even if you're gone, I will remember.
เซอร์ไพรส์ เขานะครับโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับ ไป
Matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could
มาเลย
Cia Nunuh. Hey. Beli no. Buka apa ni? Ada sungai.
ฮะมาปะ
Lu, alu geno, lu. Alu beli semua.
ของแท้นะของจริงนะ
Apa ni?
สหายปะเขาของแท้แล้วกัน
Lu, papi pilih weh.
ฮะไม่ดี
Yeah.
<laughs> วัดท่าอะไรนะ
Boleh.
แล้ว
Uh-huh.
แบบนี้นะเนาะ
Hmm.
เอ๊ะ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing
เท่านี้นะครับดูนะครับสวยไหมครับ ก็สำหรับเพียงเท่า นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด
Don't know where you are,
แชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจอ่ะ
'cause you're not here.
เพื่อเพื่อเพื่อเป็นบันดาลใจ ให้ทุกคนนะครับเพื่อเพื่อนเพื่อนจะซื้อของฝากอะไร
It's been way too long.
ให้น้องหรือพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน
If I could lay down beside you,
โอเคนะครับ
I would, I would.
ไปก่อนนะครับโอเค บาย
When